อายุห่าง สิบสี่ ปี ฝ่ายหญิงคิดไปไม่ได้ แต่ก็คบกันมานานกว่า สอง ปีแล้วระหว่างดาราสาวชื่อดัง แพทณปภา และหวานใจรุ่นน้องพีชานนท์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ดูเข้ากันได้ดี แต่เบื้องหลังชีวิตรักก็มีปัญหาบ้าง โดยทางด้านสาวแพทเล่าในรายการ รสวิวาห์ อี พี สิบเก้า ดำเนินรายการโดยแจ๊สแจง โดยสาวแพทบอกว่าเคยคิดจะเลิกตั้งแต่ สี่ เดือนแรกเลย แจ๊สเสริมต่อว่าก็อยู่ไปไล่มัน แพทจึงอธิบายว่าจูนกันยังไม่ได้ไงแพทไม่ได้จูนกับเขานะ อันนี้พูดเลยแพทเห็นแก่ตัวมากๆแพทไม่ได้จะไปจูน มันยังจูนกับแพทไม่ได้ พูดเลยไปเลยออกไป พี่ก็ร้องไห้โทรหาพี่แจ๊สไงก็ยังอยู่ไม่ไป แจ๊สบอกต่อว่าพี่บอกมัน ถ้ามึงยังรักแพทอยู่มึงไปเลย มันจะด่าจะว่ามึง มึงก็ทำอย่างที่ใจมึงคิดอะ จะว่ามึงหน้าด้านแต่มึงก็ทำอย่างที่ใจมึงคิดอะ